จ้า <laughs> มาเที่ยวทะเลอาตามิ ทะเลสวย ทะเลไม่สวยแต่สถานที่สวยจ้ะ
คนสวย
เขาจอดเรือนะจ๊ะ ฟุเนโนะสัคนาซังกะสึดิโชเลโก ฟุเนะ สัคนาโนฟุเนะก็ได้ ชิเกา
ไปเดียว
บันไดก็เป็นขั้นเป็นขั้นนะ
โอ้น้องผู้ชายรูปสวยแถมโอ้
ถ่ายรูปไปค่อยจ้อยๆนะวะ
คุณอ่ะ
สาวสาว
โอเค โอ้ slim
ลิมมี่
Slim.
ในเรือ โอ้ยทะเลจ้ะ ตอนนี้ก็ดูเงียบๆนะจ๊ะ แต่ถ้ามันนั่นขึ้นมาแล้วก็โอ้ยนายานจ้ะ สวย ข้างกำแพง เรือหาปลา สามสาว <laughs> สามสาวกำลังตกจกตากันจ้ะ
โอเค
เองนะนี่
มันตกขางเด้อนี่ตก
ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ทะเลตรงนี้คือทะเล จอดเรือหาปลา ไม่ใช่ทะเลที่จะมาว่ายน้ำจ้ะ แต่เดินเล่นได้ ไปเด้ มาไม่ถึงไหนนะแม่ ทำเวลา
ที่จอดแม่
ฮะ
เป็นการไม่ได้ด่าแม่
ทำเวลาทำเวลา
What happened to your camera? No?
เล็กก็ให้ยากุ
ยากุ
<laughs> ทำเวลาจ้า เรามีภาระที่อันอื่นที่ต้องทำจ้ะ เป็นวันเสาร์ก็จริงแต่เราไม่หยุดนะ ทุกคนหยุด เราไม่หยุด <laughs> สวยไหมคะเป็นชั้นเป็นชั้นจ้ะเดินออกกำลังกายเล่น ก็จะเป็นประมาณนี้เลยจ้ะประเทศญี่ปุ่น เงียบๆแต่พวกเรามาแล้วมันรู้สึกว่าจะไม่เงียบนะ เออกระเริก อ๋อสถานที่ขึ้นลง สถานที่ขึ้นลงซันริโม โนริบะอ๋อที่ขึ้น โนริบะฟุเนโนริบะ ที่ขึ้นเรือ โป๊ะบ้านเราเรียกโป๊ะจ้ะ นะ
So,
ฟุเนโนริบะเนี่ย
Noro dayo.
うん。前私もこ島いたよ。あ、なんだっけ、なんか名前島。
Awashima.
そうそうそう、いたよ。
Iko?
そう。
Ima iko?
今行かないよ。ここでしょ多分そう。
ได้ยัง
มันเป็นเกาะจ้ะตรงโน้นนะมันมีเกาะอีก ไปเที่ยวไปไอเกาะ สมัยก่อน
Dame. Dame te.
สมัยก่อนก็เคยมา แต่ว่าไม่ขนาดนี้จ้ะ เดี๋ยวนี้สร้างโอ้โห เทศกาลก็จะมีดอกไม้ไฟจ้ะ
Camera. Ah, okay. Picture camera.
ดอกไม้ไฟ
Skin. Yes. Face. Face.
Fish
What picture?
ほら向こう。
Skin. Yes. What appli?